สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับอินเวอร์เตอร์ของ Sun D นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายหลักการทำงานของอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับอินเวอร์เตอร์รุ่น นี่นะครับ เอส เอส ดี เอ็ม ดับเบิลยู เอส สามจุดห้า หนึ่งร้อย เอส นะครับ เป็นตัว สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ off grid รับแผง รับวัตต์จากแผงได้ ห้าพัน วัตต์นะครับ โวลต์ลอยไม่เกิน ห้าร้อย โวลต์นะครับ ของแผง มีหลายคนสงสัยนะครับว่าหลักการทำงานเป็นยังไงนะครับ ใช้แผงอย่างเดียวได้ไหมนะครับ ใช้ได้นะครับแผงอย่างเดียว แต่เราทำไมเราถึงไม่แนะนำให้ใช้แผงอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาแผงเข้าอย่างเดียวนะครับทำไมถึงเราไม่ไม่อยากให้ใช้แผงอย่างเดียวนะครับ อันนี้นะครับแผงของผมเป็นแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับเก้าแผงอนุกรมกันนะครับ เป็นสตริงเดียวนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นโหลดที่เราใช้จ่ายนะครับ เอาพุตออกมา นี่ครับ เป็นหลอดไฟนะครับสามดวงนะครับ แล้วต่อเข้า เอ ซี out ได้เลยนะครับ อันนี้ครับ นี่คือการต่อ อันนี้คือแผงนะครับ แล้วอันนี้คือ เอ ซี out เดี๋ยวเรามาลองออนแผงนะครับ ว่าเครื่องมันจะเปิดติดไหมนะครับ ใช้แผงอย่างเดียว อ่ะ อันนี้นะครับ ออนแผงอย่างเดียวเครื่องก็เจอนะครับ โวลต์ที่เครื่องเริ่มทำงานนะครับ แนะนำประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ขึ้นไปนะครับ โวลต์แผงที่เครื่องจะเจอแผงนะครับ นี่นะครับ โวลต์ของผมอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับ เรามาลองจ่ายโหลดนะครับ กดข้างเครื่อง ใช้แผงจ่ายอย่างเดียวนะครับ นี่ครับไฟ output ออกมาสองร้อยสามสิบนะครับ เดี๋ยวเรามากดจ่ายโหลดครับ หลอดไฟสามดวง นี่ดวงแรกนะครับ ดวงที่สองดวงที่ นี่นะครับ เอาใหม่ เมื่อกี้เห็นได้ว่าโหลดมันจะดับนะครับ เพราะว่าแผงผมผลิตไม่พอ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องมันรีก่อนนะครับ ถ้าแผงผลิตไม่พอ เครื่องมันจะตัดอัตโนมัตินะครับ นี่คือสาเหตุที่ไม่อยากให้ใช้แผงอย่างเดียว ถ้าช่วงแดดอ่อนๆ แล้วเราใช้โหลดมากๆนะครับ แผงก็จะผลิตไม่พอ แล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับ แนะนำให้มีการไฟฟ้านะครับ เข้าร่วมด้วย ถ้ามีการไฟฟ้านะครับ แผงผลิตไม่พอ มันก็จะดึงการไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่มาผสมช่วยนะครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้ อันนี้ครับผม จ่ายโหลดครับ อันนี้คือหลอดเดียวนะครับ ยังจ่ายไฟได้นะครับ จาก พี วี ไฟจากแผงนะครับ พี วี นี่ครับ ดึงมาเจ็ดร้อยกว่าวัตต์แปดร้อยวัตต์นะครับ แผงที่ผลิตได้ จ่ายโหลดอยู่ที่เจ็ดร้อยวัตต์นะครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มเปิดอีกดวงครับ อันนี้คือดวงเดียวนะครับเจ็ดร้อยวัตต์ อันนี้คือดวงที่สองนะครับ ตอนนี้นะครับ ได้ประมาณพันกว่าวัตต์นะครับ เกือบพันสองนี่พันสองแล้วนะครับ แผงผลิตได้พันสามนะครับ เดี๋ยวลองดวงที่สามนะครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่ามันตัดนะครับ เพราะว่าแผงผมผลิตไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาการไฟฟ้าเข้าร่วมด้วยนะครับ อันนี้คือสายการไฟฟ้านะครับ เส้นดึงมาจากเมนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของการไฟฟ้านะครับ แล้วก็สัญลักษณ์แผง เดี๋ยวลองลองมาจ่ายโหลดนะครับ เมื่อกี้เปิดสามดวงแล้วมันตัดนะครับ เดี๋ยวลองดู กดแล้วก็จ่ายโหลดกันนะครับ อันนี้คือดวงแรกนะครับ ยังปกติอยู่นะครับ ดวงที่สอง ดวงที่สองก็ยังใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ดวงที่สามนะครับ อันนี้ครับเห็นว่าดวงที่สามมันก็ยังไม่ตัดนะครับ เพราะว่ามีการไฟฟ้ามาด้วยนะครับ ถ้าแผงผลิตไม่พอมันก็จะดึงการไฟฟ้ามาผสมช่วยนะครับ ที่เหลือ อันนี้จ่ายโหลดอยู่ สองพัน วัตต์นะครับ เราจึงแนะนำนะครับ ว่าให้มีแผงแผงกับการไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่นะครับสักสองแหล่งการจ่ายนะครับ มาใช้งาน ถ้าแผงอย่างเดียวมันก็จะตัดไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันผลิตไม่พอ อันนี้ครับถ้าเรามีการไฟฟ้าด้วยหรือแบตด้วย มันก็จะใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นระบบผสมไฟนะครับ นี่ครับตอนนี้โหลดอยู่ที่ สองพัน วัตต์นะครับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่จ่ายโหลด เดี๋ยวถ้าเราตัดการไฟฟ้านะครับ แล้วมีแผงอย่างเดียว นี่ครับ จะเห็นว่ามันตัดนะครับ อย่างที่บอกไว้ เพราะว่าแผงผลิตไม่พอ นี่ฮะ อันนี้คือตัว สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ รุ่นนี้มีแผงกับการไฟฟ้าก็สามารถใช้ได้ใช้งานได้นะครับ หรือว่าแค่แผงอย่างเดียวก็ใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าแผงอย่างเดียวเราก็ต้องมั่นใจนะครับ ว่าแผงเราผลิตได้เยอะนะครับ ที่พอจ่ายโหลด มันก็จะใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าอยากใช้งานต่อเนื่องก็ต้องมีการไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่นะครับ อันนี้สัญลักษณ์ บี พี ก็คือแบตเตอรี่ไม่มีนะครับ แค่เตือนแบตเตอรี่เฉยๆครับ เราก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ